ครับ สวัสดีครับมื้อนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่สิบสองนะครับตุลาคม อ่าสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผมอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านกุดหว่านะครับตำบลกุดหว่าอำเภอกุฉินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับต่อไปเป็นคลิปที่สองนะครับเอา ดูวัวสวยๆสวัสดีครับห้อยโบครับ แม่นี้สวยๆนี่เปิดเท่าไหร่ครับ ห้าหมื่นถ้วนเนาะอืมเป็นแม่สาวเพิ่นประมาณจักปีแล้วครับ อ๋อสองปีเนาะห้าหมื่นถ้วนสองปีสีแดง เนื้อหนังดีแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ บือลึงได้เอานี่สมบูรณ์ดีเอาสูงประมาณร้อย สี่สิบขึ้นเนาะร้อยสี่สิบบวกนะครับหางยาวหางลำ เนื้อหนังดีครับแม่นี่เด้อเอาเบื้องหน้าตาเพิ่นนิ่งดีเป็นตะเลี่ยงเนาะ อืมเป็นตะเลี่ยงเลยครับเอาสวยสีแดงเด้อครับเอาบ่มีบ่มีด่างเนาะ อืมสีแดงเลยนี่เอา ชุบ ห้าหมื่นเนาะอืมห้าหมื่นนะครับเด้อแม่นี่เด้อเอาห้าหมื่น เอาหันมาทางแม่นี่ครับเท่าไหร่ครับบัดนี้ สามหมื่นห้าอืมสามหมื่นห้าแม่นี่ก็ร้อยสี่สิบบวกคือกันเนาะ อืมสามหมื่นห้าแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ อืมยาวดีครับแม่นี่เด้อเอานิ่งของห้อยโบนี่สินิ่งนะครับเชื่องเป็นตะเลี่ยงเอานี่แข้งขานะครับเด้อเอาลำตัวเบิ่งเอาเด้อครับเด้อเอาหางยาว ตั้งใจดีสามหมื่นห้าเนาะ อืมสามหมื่นห้าเด้อครับแม่นี่เด้อ เอาแม่นี่สามหมื่นห้านะครับ เอาแม่นี่ห้าหมื่นนะครับ เบอร์โทรครับ ศูนย์เก้าห้าห้า สี่เก้าสองห้าหนึ่งหนึ่ง เอาโทรมาเลยเด้อหอยโบ จากอำเภอนามน อืมกาฬสินธุ์ขอบคุณหลายๆครับ ไหนของเฮามีบ่ครับ มีบ่งัว
บ่ครับ
บ่มีเลย อืม แม่นบ่ครับ
แม่นอยู่ครับผม
เออ ลูกแม่เดียวบ่
แม่เดียวครับ
แยกลูกไปแล้วเปิดเท่าไหร่แล้วครับบัดนี้
เปิดสองหมื่นสอง
สองหมื่นสองได้ลูกตัวเดียวเนาะได้ลูกตัวเดียวแยกไปแล้วเปิดสองหมื่นสองเนาะ อืมสูงเท่าไหร่แล้วครับ ร้อยสี่สิบได้ดอกเนาะอืมได้อยู่ดอกร้อยสี่สิบแข้งขาบ่ตรงนี้เนาะ
บ่ครับ
ยาวดีเด้อครับแม่เด้อได้ลูกเดียวเด้อ ได้ลูกหนึ่งอืมราคาถูกถูก สองหมื่นสอง
สองหมื่นสอง
เอาสองหมื่นสอง อืมไม่มีตำหนิเนาะ อืมเบอร์โทรครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
แปดแปดสามหนึ่ง
แปดแปดสามหนึ่ง อืม
ห้อยอำภาโพชัย
ห้อยอัมผ้า
ครับอำคาโพชัย
โพ อืมห้อยอัมผ้า
ครับอำค่า
จากโพชัยเนาะอัมค่าเนาะเอาอำเภอโพชัยสองหมื่นสอง
สองหมื่นสอง
อืมโทรมาเลยเนาะนี่เนาะ อืมสองหมื่นสองนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับผมจะมีครับ
โอ้คือบ่เห็นหงหมดเลยเนาะ ไงเสิร์ชเท่าไหร่แล้วครับตัวนี้
ว่าจะได้สองหมื่นมาพอไง
สองหมื่น สองหมื่นบ่ไงเสิร์ชบ่ สองหมื่นทวนทวนนี่นะ ผมผมทันทายแล้วไปเฮ้ยตัวไหน
ใช่หรอ
โอ้ตัวนี้ทายแล้ว
เจอตัวนั้นครับ
โอ้เหลือตัวใด เหลือตัวใดบัดนี้ คู่นี้หาหมื่น อืมแม่สาวทั้งสองหาหมื่น หัวโล้นอย่างดีเลย อืมโอ้สวยตัวนี้ ประมาณปีบ่เนี่ยเสิร์ช อืม เอาแม่นี่เอาคู่นี่หาหมื่น ตัวละสองหมื่นกว่าบาท อืมสองหมื่นกว่าบาทบ่มีตำหนิสูงประมาณจักร้อย สามสิบได้นะครับแม่สองแม่นี่เนาะ เอาเล่าเบอร์มา เอาเบอร์เอาเบอร์มา อืม อันนี้คู่นี่หาหมื่นเนาะ ตัวละสองหมื่นห้าถ้าแยกเนาะประมาณร้อยสามสิบแข้งขาบ่มีตำหนิหยัง ง่วงประมาณจักปีหนึงนี่บ่คู่นี่ อืมบ่มีตำหนิเนาะ เอาเอาเป็นคู่นี่หาหมื่น อืมถ้าแยก สองหารไปเลยบ่
แยกกับสองหารครับ
อืมเอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
สามสองแปด
สามสองแปด
หกห้าสองเจ็ดครับ
หกห้าสองเจ็ดเนาะอืมเอาห้อยพอเสิร์ชเนาะ อืมเอาพอเสิร์ชโอ้ย บ่เห็นหูหมดเลยเลย มัน
แดดแห้งครับ
มาจากไหนของไทยเฮานี่ หืม แม่แม่ลูกบ่ แม่ลูก
ครับ
อืมแม่ลูกลูกผู้
ครับผม
อืมลูกแรกลูกสอง
ลูกสองครับ
อืมลูกตัวที่สองเพิ่นเนาะ
ครับ
เอา งวดไทยเนาะ
ครับผม
อืมเอาพี่น้องได้เด้องวดไทยถูกๆในราคา
สองหมื่นครับ
สองหมื่นเนาะเปิดต่อรองได้เนาะ ตัวนี้ก็แม่นบ่
แม่นครับแม่ลูกลูกแม่
อืม เดี๋ยวเด้อ อันนี้ก็แม่ลูก
ลูกแม่ครับ
อันนี้เป็นลูกตัวเมียเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเด้องวดไทยคือกันครับกำลังสารวนกันอยู่ เอาแม่ลูกลูกตัวเมียเด้อตัวนี้เท่าไหร่แล้วครับ
สองหมื่นห้าพันครับผม
โอ้อันนี้สองหมื่นห้าเนาะ
ครับผม
สองหมื่นห้าเด้อ เอาตัวนั้นลูกผู้ละสองหมื่นถ่วนตัวนี้สองหมื่นงวดไทยคือกันเนาะ
ครับผม
ประมาณร้อยซ่าละความสูงของแม่เพิ่นเด้อ
ร้อยยี่สิบห้า
อืมร้อยยี่สิบห้าบ่ครับบ่ อืมเอาเดี๋ยวเด้อเบิ่งทั้งพี่ก่อน ร้อยยี่สิบห้าเอาเบอร์สวัสดีครับเบอร์โทรครับ
ไก่ สองตัวครับ
อืม สิบแปดห้าร้อย
ครับผม
อืมสูงเท่าไหร่ล่ะ
ว่าก็สิบร้อยสามสิบอยู่พ่อ
ร้อยสามสิบแข้งขาไม่ยังมีเนาะ
ผมมีตำนี้ครับ
อันอันนี้แม่ลูกคนบ่นี่
บ่ครับบ่
โอ้แม่นี่บ่
ตัวนี้สิบหกแล้วครับตัวนี้
แม่นี่เท่าไหร่ก็แม่ใหญ่สูง
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าเนาะ
ครับ
สูงเท่าไหร่ล่ะครับ
ร้อยร้อยสี่สิบอยู่หรอก
ร้อยสี่สิบเนาะ
ครับ
ใหญ่ๆนี่เนาะ
แค่นี้ครับ
อืมแข้งขาบ่มีแต่มีเนาะ
แค่ขาไม่ตัวนี้ครับ
อืมใหญ่ๆนี่
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าอืมเบิ่งก่อนบัดนี่
ครับ ครับ
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าพัน
ได้ลูกมาตัวนึงลูกตัวเดียวได้ลูกตัวเดียวสามหมื่นห้า
ครับผม
เอาอันนี้บ่เป็นลูกเพิ่นเนาะนี่เนาะ
อันนี้ผมไม่รู้ครับ
บ่แม่นเนาะ
มานำกันครับ
เอามานำ
ห้าร้อยตัวนี้
สิบหกห้าร้อย
ครับผม
เป็นตัวเมียคือกัน
ตัวเมียครับ
สิบหกห้าร้อย
สิบหกห้าร้อย
สีแดงแดง
สีแดงจึงครึ่งโบดพร้อม
อืมร้อยเศร้า
สูงหน่อยยี่สิบขึ้น
ร้อยยี่สิบบวก
ครับ
บ่มีตำหนิ
ผมมีตอนนี้ครับ
บ่แม่นแม่ลูกเด้อ
ผมแม่นแม่ลูกครับ
อืมอันนั้นอันนี้สิบหก
สิบหกห้าร้อย
อืมแม่ใหญ่นี่
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าหมดแล้วไปครับบัดนี้
ครับผม
ใส่
สองหมื่นครับต้นสองหมื่นมาเลย
เล่นี่สองหมื่น
ครับ
สองหมื่น
เปิดได้สองหมื่นครับ
อืมร้อยเศร้าตัวผู้
ครับผม
อืมร้อยเศร้าตัวผู้
ขายคุณ
หมดแล้วไป
ไว้แล้วครับ
หมดแล้ว
อุ้ยนี่เนี่ยตัวหนึ่งสิบเอ็ดห้าร้อย
สิบเอ็ดห้าร้อย
ดำดำนี่
ดำดำนี่
โอ้สิบเอ็ดห้าร้อย
เป็นตัวเมีย
ตัวเมียครับ
ตัวเมียนะครับเด้อแม่นางน้อย
สิบเอ็ดห้าร้อย
สิบเอ็ดห้าร้อย
ครับผม
อืมแม่นางเด้อนี่เนาะ
ตัวเมียตัวเมียครับตัวเมียนี่
ถูกถูกเด้อ
ตัวเมีย
เอาถูกถูกเลยตัวเมียเนาะ
สิบเอ็ดห้าร้อย
เอาหมดแล้วบาทนี่
ไว้แล้วครับ
เบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
เจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้า
สี่เก้าหนึ่งศูนย์
สี่เก้าหนึ่งศูนย์
ห้อยโดน
อืมห้อยดูน
ครับผม
ห้อยดูน
บ้านหน้าขาม
ห้อยดูน
ครับผม
บ้านนาขาม
ปลุกประเดชแต่ย้อนนอนหลานครับ
เออโทรมาเลย
โทรมาเลย
อืมขอบคุณหลายๆครับ
ย้อนนอนรับโทรมาติด
ขอบคุณหลายๆ
ครับผม
ทางไหนของไทยเฮามีบ่
นี่แหละ
ไหน
สองคมนี่แหละ
ไหน นี่บ่เอาคมนี่เท่าไหร่ครับนี่
คมละสามหมื่นเอ็ด
เอาลูกลูกตัวผู้นี่เนาะ สามหมื่นเอ็ดเป็นลูกแรกเพิ่นบ่ครับนี่ลูกสองแล้ว
สองลูกแรก
อืมวันนี้ลูกแรกเนาะอืมลูกแรกเนาะสามหมื่นเอ็ดเนี่ย แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ร้อยสามสิบขึ้น อืมแข้งขาไม่เห็นมีเนาะแม่ลูกเดียวเนาะอันนี้เป็นลูกผู้เนาะอืมสามหมื่นเอ็ดตามนี้บ่มีเนาะครับเนาะ
คมละสามหมื่นเอ็ดทำนี่บ่มี
ไม่มีเอาบัดนี้โคมนี่บัดนี้
สามเอ็ดคือกัน
เอาตัวผู้คือกัน อืมลูกอันนี้ลูกสอง อืมลูกตัวที่สองสามหมื่นเอ็ดคือกัน สามหมื่นเอ็ดสูงร้อย สามสิบอืมสามสิบดูหรอกเนาะแม่นี่เนาะ นี่ลูกเพิ่นเด้อครับเด้อเป็นลูกตัวที่สองเด้อนะเด้อเอาแดงๆเป็นตัวผู้นะครับ สองคมนี่คมละสามหมื่นเอ็ดทั้งหมด อืม ไม่มีตำหนิเนาะ ไม่มีตำหนิเด้อสามหมื่นเอ็ดทั้งสองคม เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดห้าแปดแปด
แปดห้าแปดแปด
ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์สี่ห้า
ว่าเจ้ยพูดว่า
สองคมคมละสามหมื่นเอ็ด ห้อยเจ้ย กุดหวาเนาะพ่อเจ้ยเนาะครับ จากกุดหวาแล้วเอาโทรมาเลยเด้อ
โทรมาเลย
เอาขอบคุณหลายๆครับต่อกันอยู่บ่ เออตัวใดเนี่ยบ่เนี่ยเอาเอาห้องยืนบ่ดิ
มันเหมือนเราได้หรอคุณพ่อยังจะไม่รู้
บ่ผมผมออกช็อตบัดนี้สิออกคลิปยาว เอาแม่ใหญ่นี่ใหญ่ใหญ่ยศ เอาเท่าใดใหญ่ใหญ่นี่ใหญ่ยศ พี่เด้พี่เด้ โอ้สี่หมื่นเจ็ดบ่ สูงร้อยเท่าใดนี่ร้อยห้าสิบได้บ่นี่
ได้อยู่
ได้เนาะสี่หมื่นเจ็ดสูงร้อยห้าสิบเพิ่นได้ลูกมาจากตัว ตัวเดียว ตัวเดียวแยกไปแล้วเงี้ยวๆอ่างทองใหญ่ๆนี่เนาะแข้งขาบ่มีตำนี้เนาะ บือเรื่องได้เนาะอืมแข้งขาบ่มีตำนี้นะครับเด้อเอานี่ เชื่องดีเชื่องดี ชึบนี่ ชึบเอาเป็นตัวเลี้ยงครับแม่ลูกเดียวเนาะ ในราคาสี่หมื่นเจ็ดเนาะ หางลากดินเลย เอาสี่หมื่นเจ็ดด้วยครับเด้อ ในราคาสี่หมื่นเจ็ด ตัวใดครับอันนี้ อันนี้แม่นว่าทั้งนี้
แม่น
ตัวนี้เด้
ตัวนี้ก็แม่นแม่สาวน้อย
โอ้แม่สาวน้อยเท่าไหร่ครับ
สาวน้อยสองหมื่นสองพันห้า
สองหมื่นสองพันห้าร้อยแม่สาวน้อยสองหมื่นสองพันห้าร้อยยืนนิ่งๆสูงประมาณจักร้อย สามสิบ สองหมื่นสองพันห้าร้อยอืมร้อยสามสิบอืมเพิ่นประมาณจักปีป่ะครับ ปีกลัวๆเนาะ อืมปีกลัวๆนะครับสองหมื่นสองพันห้าร้อยครับแม่นี่เด้อ เอาของพ่อใหญ่กำนันอืมเอา บัดนี้แม่นี่บัดนี้
ว่าสามหมื่นสอง
ไล่ไปหน่อยกันนะ อืม เอาพอแล้ว แม่นี่สามหมื่นสอง เพิ่นได้ลูกจักตัวไปนี่
ก็ได้ตัวนึง
โอ้ได้ลูกตัวหนึ่งเนาะ สามหมื่นสองเด้อสูงประมาณจักร้อย สี่สิบได้บ่นี่ ได้เนาะ หัวเพิ่นโล้นบ่ บ่ มีเขาแน่อยู่แข้งขาบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ อืมเอาบือเรื่องใดเลยเอาสามหมื่นสองแม่นี่เด้อได้ลูกมาหนึ่งโตนะครับหางยาว เอาพ่วงหางสวยอยู่ นะครับนี่นะครับอืมเอา สามหมื่นสองนะครับเด้อเอาสามหมื่นสองนี่ นะครับเอาต่อไปแม่นี่บาดนี่ เท่าไหร่ครับแม่นี่
สี่หมื่น
สี่หมื่นถ้วน สี่หมื่นถ้วนได้ลูกจักตัวนี่
สองในท้อง
อืมได้ลูกมาตัวเดียวเนาะ ได้ลูกมาหนึ่งตัวนะครับ
ห้าเดือนกว่า
เอาสูงเท่าไหร่ไงครับนั่น อืมร้อยสี่สิบแข้งขามีจำนี้เนาะ บือเรื่องใดเด้อครับเอาแม่ลูกเดียวนะครับเด้อเอาซื้อว่าเชือกดีเป็นเตอเลี่ยง เอาของยายกำนันเด้อนี่เด้อคุณนะครับอืมเอางัวโค้งสากใหญ่ละ เอาพี่น้องอยากได้เด้ออันนี้ผมทายแล้ว อืม นะครับเอาแม่นี่เด้อได้ลูกเดียว นะครับ เท่าไรก็จะยุดแม่นี่
ว่าสี่หมื่น
สี่หมื่นถ้วนเนาะ สี่หมื่นถ้วนนะครับเด้อ เอาบัดนี้แม่สุดท้ายบ่
สุดท้ายสามสิบแปด
อืมใหญ่ๆนี่เท่าไรนี่ครับ
สามสิบแปดครับง่ายๆนี่
โอ้สามสิบแปดโค้งสั่งใหญ่ๆนี่เนาะ อืมสามสิบแปดนะครับเด้อเอาสูงประมาณจักร้อยห้าสิบเดี๋ยวบ่นี่ เป็นใหญ่เด้โค้งสร้างใหญ่อ่างทองใหญ่ลึกดีเด้อเอาดูสวงดีแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ อืมไม่มีตำหนินะครับอืมเอา ถือว่าใหญ่โค้งสร้างใหญ่นิ่งดี นี่นะครับอืมเอาติดแสงแดด นิ่งดีครับนิ่งดี นี่ใหญ่ๆเลยโค้งสร้างจะมีแบบนี้ละสามหมื่นแปดเนาะใหญ่ หยุดเนาะหมดแล้วบ่ครับบัดนี้ หมดแล้ว เอาเบอร์โทรใหญ่กำนัน ศูนย์หกสาม อ้าว เดี๋ยวนะครับ มาขอเบอร์โทรน้องเพิ่นก่อน ศูนย์หกสาม ศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าหกหนึ่งอืมเบอร์นี้นะครับเด้อเอาทั้งหมดทั้งส่วนโค้งสร้างยังไง เอาของพ่อใหญ่กำนันทั้งหมดนี่แหละครับที่ผมทายมานี่เอาถือว่า อืมเป็นตะเลี่ยงเลยครับเด้อเอาเป็นตะเลี่ยงนี่ใหญ่ๆเลย นะครับอืมสาวน้อยก็มีนี่นะครับเด้อ เอานี่ครับสาวน้อยนี่ก็แมนเด้อครับเด้อแต่พี่ละที่ผมทายไป เอาศูนย์หกสามศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าหกหนึ่งนะครับของพ่อใหญ่กำนัน นะครับ ทางนี้บ่ อืม เท่าใดแล้วครับ แม่ลูกบ่
ครับแม่ลูก
อืม
ลูกตัวแม่สวย
เออ เอาแม่ลูกลูกตัวแม่สวยๆลูกแรกลูกสองเพิ่น ลูกแรกเนาะลูกแรกเนาะ ลูกแรกแม่เพิ่นสูงเท่าใดแล้วครับแม่เพิ่นนี่
ๆที่บ่ร้อยสี่หาอยู่บ่
ร้อยสี่สิบบวกเนาะอืมบือเรื่องได้เนาะอืมแข้งขาบ่มีตำหนิครบ
มีตำหนิจักอย่างครับ
เลยครบเลยเอาเบิ่งลูกเพิ่นก่อนบ่นี่
พร้อมเชื่องพร้อมคุณ
อืมเชื่องพร้อมนี่แม่เพิ่นนี่ลูกเพิ่นเด้อลูกตัวเมียเนาะ อืมตัวเมีย
ครบเครื่อง
อืมเป็นลูกแรกนะครับเด้อ อืมลูกตัวเมียลูกแรกเพิ่นนี่ครับนี่ชึบนี่ สวยๆ แม่ลูก ในราคา
สามหมื่นเจ็ดครับ
สามหมื่นเจ็ดเนาะเอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดสองสาม
แปดสองสาม
สามศูนย์แปดสี่
สามศูนย์แปดสี่ แม่ลูกนะครับเอาห้อยสะดม
ครับบริการส่งฟรีร้อยกิโล
อืมบริการส่งฟรีร้อยกิโลจากอำเภอสมเด็จ กาฬสินธุ์เอาโทรมาเลยนะครับเด้อ อืม นี่นะครับสามหมื่นเจ็ดเนาะ
ครับสามหมื่นเจ็ด
อืมสวยสวยสวย
สวยๆลูกครบเครื่อง
ลูกครบเครื่องเลยเอาโทรมาเลยครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
ยายปาน สวัสดีครับยายปาน ตั้งหมดเลย โอ้ดึงรถคุณบ่ใส่ตัวนี่ไงนี่บ่ สี่สองบ่ยายปาน เพิ่นได้ลูกมาสองตัวนะครับเด้อเด้อแม่ใหญ่ๆนี่แหละของยายปาน อืม
จบแล้ว
เอาได้ลูกมาสองตัวนะครับสูงประมาณร้อยสี่สิบพุ่นละนี่ใหญ่ๆ อืมร้อยสี่สิบใหญ่ๆเชื่องก็เชื่องได้นี่อ่าผมจับก็ได้ถือว่าเชื่องนะครับเด้อเอาเป็นแต่เลี่ยงเป็นแต่เลี่ยง อืมนะครับประมาณจักร้อยสี่สิบบวกพุ่นละบือเรื่องได้ แข้งขาบ่มีตำหนิอืมเอา ไม่มีตำหนิ
ลงไปเลยบอกให้ว่า
ยายยายปาน ยายปานใช่หรอ ยายปาน คุยคุยกันอยู่หุ่น สิไปแล้วบ่
ลงไปขายรถ
ยายปอก
ครับผมครับ
ยายปาน สี่หมื่นสอง เบอร์โทรครับเดี๋ยวได้ยายปาน เอาเบอร์โทรยายปาน ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ด หกสองหกหกเอาเบอร์นี่เด้อ สี่หมื่นสองนะครับสี่หมื่นสอง ได้ลูกมาสองตัวเอาได้ลูกมาสองตัวนะครับเด้อเดี๋ยวเอาสี่หมื่นสอง เบอร์นี่แหละของพ่อใหญ่ปาน อันนี้ของพ่อใหญ่ปอกบ่คู่นี่บ่ เท่าไหร่ละใหญ่ปอก
หมื่นเจ็ดพัน
แม่ลูก แม่ลูกนี่หมื่นเจ็ดพัน
ครับผม
อืมลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้
อืมหมื่นเจ็ดอืม แม่นี่ออกโค้งโค้งดี
ครับ
อืมโค้งดีเด้อนี่เอา
อีเล่อีก
นี่นี่โค้งดีเนาะ อืมร้อยสี่สิบได้ดอกความสูงของเพิ่นเด้อ เอาแม่ลูกแม่ลูก ยายปอกแม่ลูกหมื่นเจ็ดบ่
หมื่นเจ็ดพัน
อืมหมื่นเจ็ดพันเมื่อกี้นี่ อืมตัวนี้เพิ่นเบิ่งอยู่บ่ตัวนี้ เล่บ่นี่
ครับเล่
เอา
แม่ นี่ลูกแต่ว่าลูกผม
โอ้
เพิ่นแล้วแม่มันของผมน่ะ
แม่เท่าไหร่หรอบ่นี่
แม่หมื่นห้า
หมื่นห้า
ร้อย หมื่นห้าพันห้าร้อย
โอ้หมื่นห้าพันห้าร้อยนี่เนาะ ได้ลูกมาจากตัวหรอ
พันห้าร้อย
หมื่นเออได้ลูกมาจากตัวนี่
ลูกสองตัวเลยดิ
อืมลูกสองตัวแล้วสูงประมาณจักร้อยสามสิบขึ้นเนาะ
ครับผม
บ่มีตำหนิหยังเนาะ
ครับ
อืมบ่มีตำหนิได้แม่นี่เนาะแยกลูกคนนี่เนาะแยกไปแล้วนี่เนาะ
แยกแล้วครับลูกมัน
อืมได้ลูกลูกลูกมาสองตัวเนาะ
ครับเหลืออยู่
อืมหมื่นเท่าไรกับบาทนี่
หมื่น
อันนั้นหมื่นเจ็ด
อันนี้หมื่นหก
หมื่นหก เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรก็
อืม
เบอร์โทรเบอร์โทร
อ๋อต้องเปิดเบิ้งห้อยใหญ่ปอก
สิสิขายงัวถึงได้พรออกพรรษาแล้ว
อืม
งัวมันเศร้าเศร้าก็นี่ครับเบอร์โทรเบอร์โทร
ออกมา อืมในปอกอันู
ศ นย์ เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปด
เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่ง
ครับผม
อืมเอา พ่อใหญ่ปก
ครับพ่อใหญ่ป๊อก
โพนทอง
โพนทองครับ
โทรมาเลยถูกถูก
ครับวัวถึก
หมื่นเจ็ดแม่ลูก
ครับ
อันนี้หมื่นหก แม่แยกลูก
ครับผม ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมครับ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 สวัสดีครับ
เพิ่นเบิ่งอยู่บ่
ว่ามานำกัน
มานำกัน แม่เขาขาวลูกแดงๆนี่บ่
เมียน
เท่าใดแล้วครับ
ห้องไว้ซับเก่าบ่
เศร้าเก้าลูกเมียมั้ง ลูกตัวเมียเด้อลูกที่เท่าใดเพิ่นละ
น่าจะลูกลูกหนึ่งนี่แหละครับ
ฮะลูกแรกบ่ เป็นลูกแรกเนาะเป็นลูกแรกแม่สีขาวให้ลูกแดงดีแม่ก็จะร้อยสามสิบบ่
ร้อยสามสิบ
อืมร้อยสามสิบเนาะ อืมเอาร้อยสามสิบลูกเดียวเด้อแข้งขามีจังมีเนาะ
รับประกันทุกอย่าง
อืมรับประกันเลยเป็นลูกตัวเมียนะครับนี่เด้อสีแดงๆเด้อลูกแรกของเพิ่นนี่เด้อเอาลูกเมียครับนี่ครับแม่เพิ่นเด้อแม่ลูกในราคา
สองหมื่นเก้าพัน
สองหมื่นเก้าพันเนาะคมเดียว
ผมเดียว
อืมเบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าศูนย์สี่
ศูนย์เก้าศูนย์สี่
เก้าหกเก้า
เก้าหกเก้า
สี่ห้าสอง
สี่ห้าสอง ห้อยช้ำ
ครับ
จากเสลภูมิ
ครับ
อืมเอาขอบคุณอะไรครับของผู้ใดนะ เป็นตัวผู้ ลูกกำพร้า ลูกกำพร้าตัวผู้ เท่าไหร่ก็ครับเนี่ย
เปิดไว้ หาพันหาบ่
ห้าพันหาเนาะ อันนี้ห้าพันหาได้ครับเด้อเป็นตัวผู้เอาเป็นแยกแม่ไปเนาะ หน้าตาเพิ่นดีได้อเนาะ อืมเอา
อยู่น้ำมูได้เบิดมือ
อยู่น้ำโมได้เบิดมือกินยาเจง เอาบ่มีตำหนิหยังเนาะ เอานะครับเด้อบ่ถึงหมื่นเด้อ ห้าพันห้าพันห้าร้อยเนาะ
อาหารไว้
อืมห้าพันห้าร้อยเบอร์โทรอีกครับ
ศูนย์เก้าศูนย์สี่
ศูนย์เก้าศูนย์สี่
เก้าหกเก้า
เก้าหกเก้า
สี่ห้าสอง
สี่ห้าสอง
ครับ
อืมเบอร์นี่แหละห้าพันห้า
ครับ
ห้อยช้ำ นะขอบคุณหลายครับ ห้อยเปียก ได้ได้นะครับสวัสดีครับ ครับ เหลือโคมเดียวนั่นบ่ลูกเพิ่น โอ้โคมนี่เนาะ โอ้นั่นลูกเพิ่นลูกตัวเมียเนาะ อืมลูกตัวเมียนะครับเด้อพี่เดี๋ยวเบิ่งลูกเพิ่นนำ อืมนี่ลูกเพิ่นนะครับลูกสีแดงเลยเนาะ ให้ลูกดีตัวสันเนาะ ลูกแรกหรือลูกหยังครับ ลูกตัวแรกเพิ่นเนาะนี่เนาะ ลูกตัวแรกได้ครับเด้อ ในราคา ห้าสิบเอ็ด ห้าหมื่นเอ็ดแม่สูงตัวใดครับ
สูงจะซื้อแพงหลาย
<laughs> ฮะ แม่แม่สูงตัวใดก็ ร้อยสี่สิบหกถือว่าสูงนะครับเด้อเอาโค้งสร้างเพิ่นใหญ่ดียาวเนาะอืมแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะอืมนั่นลูกคนเด้อครับเด้อเป็นลูกตัวเมียเด้อ สามหนึ่งบ่อืมเป็นลูกตัวเมียครับอืมสามหนึ่งเอา ตำนี้บ่มีเนาะ อืมรับประกันเลยเอาแม่ลูกด้วยครับเด้อจับได้ใบได้ เอาออกโค้งๆก็ให้ลูกดีด้วยครับเด้อเด้อเอาชุบแม่ลูกห้าหมื่นเอ็ดเนาะ เบอร์โทรครับ ศูนย์แปดห้า ศูนย์สี่หก ห้าหกศูนย์ห้าแม่ลูกครับเป็นตะเลี่ยงเด้อให้ลูกดีห้อยเปียก น้องพอกนะครับจากน้องพอก อืมก็พูดหลายๆครับไป ทางพี่ของผู้ใดเนาะนอนเอเลดลาดอยู่มื้อนี้ อ๋อของยายแหวงบ่ เออซุปมื้อนี้แหละ เท่าไหร่ครับนี่ แม่ลูก
สามสิบหก
แม่ลูกสามหมื่นหกแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับเด้อ สีดำๆนี่แหละเนาะ เดี๋ยวนะครับเบิ่งดูมัน ของเฮดาบ่นอนเอเลดลาดอยู่นี่ เอานี่ครับเด้อ โอ้นะครับนี่ ลูกตัวเมียแม่ลูกเป็นลูกแรกบ่ครับบ่ อืมเป็นลูกแรกนะครับ เป็นลูกแรกเอาลูกตัวเมีย เอาทายง่ายจังหน่อยครับอืมลูกตัวเมีย อืมลูกเมียนะครับ ผมติดก้นบ่ได้ ติดเหลือง ก็เลยหามุมทายง่ายจังหน่อยเอาแม่ลูกนะครับเด้อเด้อเด้อเอาเป็นลูกแรกของเพิ่นนั่นลูกตัวเมียนะครับเด้อเอาแม่ก็สิร้อยเท่าใดความสูงเพิ่น อืมร้อย สามสิบห้าบวกแล้วเนาะแข้งขาบ่มีตำหนิเด้อหางยาวๆนี่แหละครับ อืมให้ลูกดีครับให้ลูกดีเด้อแข้งขาบ่มีตำหนิ สิบสามหมื่นหกเนาะ เอาตัวใดครับบัดนี้ หมดหมดแล้วบ่
เบิดละค่ะ
โอ้มีโคมเดี๋ยวเบอร์โทรครับ
เดี๋ยวจ้ะ
เบอร์โทรครับ
ค่ะ ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สามเก้าแปด
สามเก้าแปด
แปดสี่ค่อยแปดหนึ่งสี่เก้า
แปดหนึ่งสี่เก้าเนาะแม่ลูกสามหมื่นหกเด้อลูกตัวเมียครับเอาลูกแรก เอาเป็นตะเลี่ยงอยู่ครับเป็นตะเลี่ยงอยู่ครับเด้อง้วจากไสครับห้อย
ได้หอยมาจากน้องพอก
โอ้น้องพอกเนาะ นี่นะจากน้องพอกเนาะนี่เนาะ เอา ทางพี่ในห้องผู้ใด
อันนี้ของผมตัวนี้ของผมอาจารย์
แม่นทั้งสองเลยคู่นี่
คู่นี่คู่นี่
เท่าใดแล้วครับคู่นี่
เอาเอาคู่เนาะ
อืม
เอาคู่นี่ผมเปิดไว้สามสิบสองห้าร้อยครับ
อืมสามสิบสองห้าร้อยครับเอาเป็นคู่สามสองห้าร้อยเนาะ
สามสิบสองห้าร้อย
อืมเป็นตัวเมียทั้งหมด
ครับถือตัวละหมื่นกว่าบาท
แม่สาวน้อยทั้งหมดเลยเนาะ
ครับ
แม่สาวน้อยบัดนี้ถ้าถ้าแยกเลยครับตัวเท่าใดบัดนี้ตัวนี้
แยกกับตัวละอัน
สองหารไปเลยบ่
เจ็ดพันครับ
สองหารไปเลยบ่
บ่ ตัวละหมื่นเจ็ด
โอ้ โอ้ตัวละหมื่นเจ็ด
ครับ
อืมถ้าแยกเนาะ
ครับครับ
ตัวละหมื่นเจ็ดได้ครับเด้อเอาเป็นแม่นางน้อยทั้งหมด
ตัวละหมื่นเจ็ดพันหัวสาวหน่อยครับ
อืมท่านฮอดปีไปประมาณปี
บอครับบอบอบอถึงแปดเก้าเดือนนี่ละ
บ่ฮอดเนาะบ่ถึงปีแปดเก้าเดือนเนาะ เอาสองตัวนี่สูงประมาณเท่าไรแล้วครับบัดนี้
สูงกับที่ร้อยประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกนี่ละ
ร้อยยี่สิบห้าบวกเนาะ
ครับ
อืมเอาเอาเป็นคู่ดีเนาะถูกดีเนาะแต่ว่าถ้าเอาแยก
สามหมื่นสองพันห้าร้อย
อืมถ้าเอาแยกนี่ตัวละหมื่นเจ็ดเนาะ
ครับ
อืมเอาสีแพงขึ้นเนาะแยกนี่เนาะ อืมเอาเอาเป็นคู่นี่ถูกดี อืมถูกดีถูกดี นี่เอาสวยจะได้หน่อยครับเด้อ คู่นี้สามหมื่นสอง
สองพันห้าร้อย
อืมสามหมื่นสองพันห้าร้อยเอาถ้าแยกตัวละหมื่นเจ็ดได้ครับเด้อหมดแล้วบ่ครับบัดนี้
ครับก็ยังเป็นหุ่นเป็นทายตัวพี่ครับ
เสร็จแล้วครับ ยืนก็ซ้อจะนี่บ่
แม่นพี่พี่หัวโคมหรอกแม่ลูก
โอ้ โอ้เอาไว้โฮมดีเนาะตัวนี้เด้ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยแหวงนี่
เป็นแม่ลูก
เอาเป็นแม่ลูกบ่
ครับครับแม่ลูก
โอ้งัวไทย
มันจะเด็กเดือนกว่า
อืมแม่ลูกลูกตัวเมีย
ครับลูกตัวเมียครับ
อืมเป็นงัวไทยเนาะ
ครับ
เปิดเท่าไหร่แล้วครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้เศร้าสี่ครับ
เศร้าซีแม่ลูกเนาะแม่ลูก
สองหมื่นสี่พัน
แม่เพิ่งไอ้ลอยเศร้าได้เนาะแม่เพิ่นเนาะ
ครับประมาณนี้แหละ
งัวไทยนะครับพี่น้องได้งัวไทยไปเลี้ยงคือนิ่งดี
อ่าลูกของจะได้เดือนสิบสองเดือนนะใกล้สองเดือนแล้วครับ
คือนิ่งดีแต่งัวไทยนี่นิ่งดีเป็นแต่เลี้ยงเนาะลูกตัวเมียเด้อ เอาผมมีตำหนิยังน้อยยายแหวงเนาะไม่มีตำหนิเลยครับเอา
ครับตรงนี้
ในราคาหมื่น
สองหมื่น สี่พัน
สองหมื่นสี่พัน
ครับ
หมดแล้ว
ต่อรองหน่อยจักหน่อย
หมดแล้ว
ยังอีกสาวหนึ่งครับนี่นี่สาว
ใส่ครับ เชบแม่สาวบาทนี่
ครับ
อืมใหญ่ๆสูงสูงสีแดงๆนี่ละ เปิดเท่าไดละครับบาทนี่
ผมเปิดไว้สี่หมื่นเก้าพัน
สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย
ห้าร้อย ครับ
เกือบถึงห้าหมื่น
ครับว่าหาหมื่นท่อน
<laughs> สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย
ครับ
อืมเอาแม่สาวอายุจักปีแล้วครับนี่
เก้าพันห้าร้อย อายุส้นสองปีครับ
ส้นสองปีแข้งขาดีเนาะ ตั้งแต่ดีบือเรื่องเห็นอยู่นะครับเด้อเอาบือเรื่องเห็นหัวโล้นเนาะยายแหวง หัวโล้นสีแดงไม่ต้องห่วงพุ่นเอาขาเก่าหัวก็ได้บ้านี่
ตำนี้ครับ
ประกันตำนี้ให้
ร้อยสี่ร้อยสี่
เอานี่หัวโล้นเด้อเอาถือว่าสมบูรณ์สวยแล้วแม่นี่เนาะ
สี่ร้อยสี่สิบห้าบวกอยู่ดอก
ส้นสองปีเนาะ
ครับ
อ่างทองใหญ่ดีนะครับอ่างทองลึกดีบือลึกได้แข้งขาบ่มีตำนี้
งวดยี่สิบเอ็ดเดือน
ยี่สิบเอ็ดเดือน
ครับ
อืมยี่สิบเอ็ดเดือนนะครับเด้อ
ยังบอนถึงสอง
ยี่สิบเอ็ดเดือน บ่มีตำหนิหยัง
ครับตำนี้บ่มีครับ
อืมสวยๆเลยบาทนี่สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย
ครับสี่หมื่นเก้าพัน
อืมเอาหมดแล้วเนาะยายแหวงเนาะ
ครับ
เบอร์โทรครับบาทนี่
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สี่หนึ่งสี่
สี่หนึ่งสี่
เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ด
เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดอืมเอาโทรมาเลยเด้อยายแหวงงัวเลี้ยง
ครับห้าสิบกิโลส่งฟรี
อำเภอเมื่อยว่าดี จังหวัดร้อยเอ็ด
ครับหา
ห้าสิบกิโลไปส่งให้
ครับห้าสิบกิโลส่งฟรีครับบ่บวก
อืม อืมเรือเรือเกินนั่นจังว่ากัน
ครับ
อืม ขอบคุณหลายๆครับบาทนี่ เออโอ้ ใส่แล้วบาทนี่ห้องไทยเฮาอยู่ใส่ ใส่ของไทยเฮานี่แม่อ้วน
นั่นเขาไม่อ้วนนี่หันกัน
ใส่ครับ ใส่ข้อไร นี่บ่
ตัวเดียว
โอ้นี่บ่ ตัวนี้บ่แม่นบ่ครับนี่ ตัวนี้ก็แม่นบ่ โอ้เหลือตัวเดียวนี่เนาะเท่าใดแล้วครับสวยๆป่ะนี่ สามสิบห้าเนาะ อืมสามสิบห้าได้แขวคู่สูงเท่าใดแล้วครับนี่สามสิบห้า ร้อยสี่สิบบวกบือเรื่องใดเนาะแข้งขาเพิ่นดีบ่ บ่มีตำหนิเนาะอืมหางยาวดีเอา เรื่องเชื่องดีนะครับเด้อเด้อเอาเป็นแม่สาวเด้อประมาณจักปีแล้วครับนี่
สองปีสิเข้าสองเดือน
อืมสิเข้าสองเดือนสองปี
แม่นค่ะ
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเดือนเนาะประมาณนี้เนาะ อืมประมาณนี้เด้อครับเด้อชึบเอา ยังเป็นแม่สาวอยู่อืม อืม สวยๆ สามหมื่น สามสิบห้าเนาะครับเนาะ อืมเบอร์โทรครับ ศูนย์เก้าสาม แปดหนึ่งสี่ ห้าหกเก้าแปด อืมสามหมื่นห้า หอยนิรันดร์แม่อ้วน อำเภอนามน กาฬสินธุ์ ขอบคุณหลายๆครับ ครับ ขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับคลิปที่สองนะครับขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับที่ติดตามรับชม นะครับ สวัสดีครับ